น้ำพริกไข่ปูของกลุ่มธนาคารปูม้าบ้านนาชุมเห็ด ตำบลตาเสะ อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง ได้ต่อยอดนำปูม้ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มและของชุมชน โดยนำไข่ปูนึ่งสุกไปผสมคลุกเคล้ากับน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว พริกแห้งทอด กะปิคั่ว หอมเจียว ข่า ตะไคร้ทอดโขลกละเอียด แล้วผัดรวมกัน จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อย เมื่อส่วนผสมเข้ากันจนได้ที่แล้ว รอให้เย็น ก็สามารถมาบรรจุใส่กระปุกเพื่อเตรียมจำหน่ายได้ทันที ประธานกลุ่มธนาคารปูม้าบ้านนาชุมเห็ดเล่าว่า ในพื้นที่ชาวบ้านกว่า 70% ประกอบอาชีพทำประมงชายฝั่ง จึงได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นธนาคารปูม้า เพื่ออนุบาลจนแม่ปูสลักไข่ออกมา แล้วทางกลุ่มก็นำลูกปูม้าไปปล่อยทะเล ส่วนแม่ปูม้าก็นำมาแกะเนื้อสดแล้ว และหากเหลือก็จะนำมาแปรรูปทำน้ำพริกส่งขายออนไลน์ผ่านทาง Facebook
เราขายแบบออนไลน์ไปด้วยก็มี
ค่ะ
เหมือนก็มาจากต่างจังหวัดก็ได้สั่งซื้อมาไม่ว่าเที่ยวอุดร ก็คือตอนนี้กำลังจัดส่งง่ายครับ
ค่ะ ซึ่งเลแล้วตลาดมันปรือมั่งคิดว่า
ผมคิดว่าการตอบรับตรงนี้ถือว่า เรากับที่เราเปิดตัว ก็ถือว่าโอเคครับ
ค่ะ
ใน
น้ำพริกไข่ปูขนาด 100 กรัม ขายที่ราคา 50 บาท น้ำพริกปูสมุนไพรคั่วแห้งขนาด 70 กรัม ราคากระปุกละ 35 บาท หรือ 3 กระปุก 100 บาทเท่านั้น โดยขณะนี้ทางกลุ่มได้ขอจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป ขอรับรองมาตรฐานอย.และเครื่องหมายฮาลาลแล้ว เพื่อจะขยายตลาดให้มากขึ้นค่ะ